พี่ๆลงหล่อสนใจหรือบริษัททองสนใจงานต้นแบบ วัดไหนสนใจสร้างวัตถุมงคล หลวงพ่อองค์ไหนสนใจสร้างวัตถุมงคลติดต่อมานะครับเนี่ยครับ องค์คเนศครับ แต่ผมจะให้บูชาแค่งานต้นแบบนะครับเนี่ยครับ ถอดได้พิฆเนศถอดได้สามส่วนนะครับ นะครับ เพื่อง่ายในการทำพิมพ์นะครับ ฐานพญานาคก็เนี่ยครับ ง่ายในการทำพิมพ์ โอเคครับ ขนมโมทกะ เฮ้ย หนูโมสกะ โมสมไอโม โอโอโมสมโอสกะโอโอโอสกะมั้ง จำไม่ได้ครับ เนี่ยพระพิฆเนศครับ ที่ฉีดเมื่อคืน ก็ ไงก็ซื้อต้นแบบผมไปแต่งทำให้ช่างทำพิมพ์ทำพิมพ์ได้ครับ นะครับ เนี่ยโอเคครับ ถ้าเกิดประกอบทั้งองค์ก็เนี่ยครับ อลังการเลยครับ งานต้นแบบนะครับ ขออยู่ในหมื่นหนึ่งครับ ก็ ซื้อผมไปเพื่อไปทำงานตัวเองนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ สนใจติดต่อมานะครับ แต่องค์คเนศองค์ศรีคเนยะครับ <laughs>